ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดิฉันนะคะ นางสาวธน Ploy Wachiraupkdee นะคะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาสอนเพื่อนๆนะคะ เขียนโปรแกรมคำนวณกฎของโอห์มนั่นเองค่ะ ผ่านโปรแกรม C++ หรือที่เราเรียกติดปากว่าโปรแกรมภาษา C นะคะ ซึ่งสามารถหาได้ทั้ง E นะคะ แรงดันค่ะ I นะคะ กระแสไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ R นะคะ ตัวต้านทานไฟฟ้านั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อย่างแรกที่เพื่อนๆต้องเขียนนะคะ ก็คือ include standard io dot h ค่ะ เป็นห้องหน้าต่างคำสั่งพื้นฐานนะคะ include conio dot h ค่ะ ห้องหน้าต่างคำสั่งเพิ่มเติมหรือพิเศษนั่นเองนะคะ void main ค่ะ คำสั่งพื้นฐาน ปีกกาเปิดนะคะ แล้วก็ปีกกาปิดค่ะ ไว้ให้มีช่องสำหรับเขียนคำสั่งผ่านโปรแกรมภาษา C ค่ะ Clear screen ค่ะ ไว้ใช้ล้างหน้าจอคำสั่งค่ะ getch นะคะ ไว้ค้างหน้าจอเมื่อเราประมวลผลแล้วก็หน้าผลลัพธ์นั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวแปรแรกที่เราจะเขียนนะคะก็คือ ตัวแปร char ค่ะ ตัวแปร char นะคะ ไว้รับค่าอักขระจากแป้นพิมพ์นะคะ เข้าสู่คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของเรานะคะ ตัวแปร char นะคะก็จะเป็นเมนูค่ะ เมนูนะคะก็จะเป็น e i แล้วก็ r ค่ะ เวลาพิมพ์ว่าเพื่อนๆต้องการหาอะไรนั่นเองนะคะ แล้วก็ semicolon ค่ะ ตัวแปรต่อไปนะคะ ตัวแปร int ค่ะ เป็นการรับค่าตัวเลขจำนวนเต็มนะคะ ตัวจำนวนเต็มของเราก็จะมี e ค่ะ แรงดันนะคะ แล้วก็ r ค่ะ ตัวต้านทานนะคะ semicolon ค่ะ ต่อมานะคะ เราใช้ตัวแปรเป็นตัวแปร float ค่ะ ตัวแปร float นะคะ ไว้รับค่าตัวเลขจำนวนทศนิยมนะคะ ก็จะมี i ค่ะ กระแส เผื่อเป็นทศนิยมนะคะ แล้วก็ answer นะคะ ก็คือคำตอบนะคะ เผื่อคำตอบของเราที่ได้เป็นจำนวนตัวเลขทศนิยมนั่นเองค่ะ ก็จะแสดงได้นะคะว่าทศนิยมกี่ตำแหน่ง เราสามารถระบุได้ค่ะ ค่ะ อย่างแรกนะคะ เราจะเขียนโอห์มหลอดนะคะ ซึ่งอยากเราอยากให้มันมีความพิเศษนะคะ แล้วก็โดดเด่นนะคะ เราก็จะใช้คำสั่ง text color นะคะ แล้วก็ text background นะคะ เข้ามาเสริมนะคะ เพื่อให้ใส่ตัวหนังสือเป็นสี แล้วก็พื้นหลังเป็นสีนั่นเองค่ะ text color นะคะ เป็นตัวหนังสือตัวหนังสือที่จะเป็นสีนะคะ เราใช้สีน้ำเงินค่ะ รหัสสีก็จะเป็นรหัสหนึ่งนะคะ semicolon ค่ะ ต่อมานะคะ text background ค่ะ text background นะคะ เราใช้เป็นสีขาวนะคะ รหัสสี หนึ่งห้า นะคะ วงเล็บปิดค่ะ semicolon ค่ะ ปกตินะคะ เมื่อเราอยากให้มันแสดงผลนะคะ เราจะใช้คำสั่งนี้ค่ะ ก็คือคำสั่ง printf นะคะ แต่เมื่อเราใส่สีหรือใส่อะไรเข้าไปนะคะ เราก็จะใช้เป็นคำสั่ง cprintf นะคะ วงเล็บเปิดค่ะ ฟันหนูนะคะ แล้วก็ ohmlaws ค่ะ โอห์ม แล้วก็ laws นะคะ ก็คือกฎของโอห์มนั่นเองค่ะ เขียนไว้ให้ผู้ที่เข้ามาดูนะคะ สามารถรับทราบได้ค่ะ วงเล็บฟันหนูวงเล็บปิดแล้วก็เซมิโคลอนนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะใส่เมนูนะคะ แต่เราต้องการเปลี่ยนสีนะคะ เราก็ใช้คำสั่งเดิมเลยค่ะ text color นะคะ ตัวหนังสือนะคะ เราจะให้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะคะ ก็คือรหัสสีหนึ่งสี่ค่ะ วงเล็บปิด เซมิโคลอนค่ะ ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ ใช้คำสั่ง cprintf นะคะ วงเล็บเปิดค่ะ ตรงนี้นะคะ เราใช้เป็น backslash n นะคะ ก็คือให้เว้นบรรทัดนะคะ จากกฎของโอห์มหรือ Ohm laws แล้วก็ backslash r นะคะ เพื่อให้ขึ้นบรรทัดใหม่ คือขึ้นต้นบรรทัดอะค่ะ แล้วก็เราจะใช้เครื่องหมายเท่ากับนะคะ เพื่อให้มันโดดเด่น แล้วก็เหมือนเป็นการแบ่งบรรทัดด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ Ohm laws อ่า Ohm laws แล้วก็เมนูนะคะ เมนูโอห์มค่ะ ค่ะ แล้วก็ฟันหนูวงเล็บปิด แล้วก็เซมิโคลอนเหมือนเดิมค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะเขียนนะคะว่าตัวแปรแต่ละตัวแปรของเรานะคะ คืออะไร แล้วก็สูตรนะคะ ซึ่งเราอยากเปลี่ยนตัวหนังสืออีกแล้วค่ะ แล้วก็เปลี่ยนสีพื้นหลังด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถ copy ได้นะคะ ก็คือ crop มันนะคะ แล้วก็ copy ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาวางนะคะ ซึ่งสีตัวอักษรนะคะ text color นะคะ เราใช้สีเบอร์สองค่ะ สีเบอร์สองก็คือสีเขียวนะคะ แล้วก็พื้นหลังนะคะ เราต้องการให้เป็นสีดำ รหัสสีก็คือศูนย์นั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็ cprintf เลยค่ะ วงเล็บเปิด ฟันหนูนะคะ backslash n backslash r นะคะ e นะคะ เท่ากับนะคะ voltage นะคะ ก็คือ e เท่ากับแรงดันนั่นเองค่ะ voltage นะคะ มีหน่วยนะคะ หน่วยเป็นตัว V ค่ะ ก็คือโวลต์นั่นเองนะคะ วงเล็บปิดค่ะ แล้วก็เราก็ใส่ฟันหนูวงเล็บปิด เซมิโคลอนเลยนะคะ ต่อมานะคะ ก็คือเหมือนเดิมค่ะ printf วงเล็บทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนนะคะเพื่อนๆ รอบนี้นะคะ ก็คือเป็นตัว I ค่ะ I ของเรานะคะ มาจาก electrical นะคะ ก็คือกระแสไฟฟ้านะคะ ค่ะ มีหน่วยเป็นแอมแปร์นะคะ เราก็จะแทนตรงนี้ว่าตัว A นะคะ ฟันหนูค่ะ วงเล็บปิด เซมิโคลอน ต่อมานะคะก็คือแรงดันนะคะ C print f backslash n backslash r นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นตัว R นะคะ เท่ากับนะคะ เท่ากับ resistor ค่ะ ก็คือตัวต้านทานนะคะ resistor นะคะ มีหน่วยเป็นโอห์มนะคะ ซึ่งแป้นพิมพ์ของเราไม่มีตัวโอห์มนะคะ เราก็จะขอแทนเป็นโอห์มแบบนี้เลยนะคะ ฟันหนูค่ะ วงเล็บปิด เซมิโคลอนค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะเขียนเป็นสูตรค่ะเพื่อนๆ ซึ่งสูตรตัวนี้นะคะ ก็เอามาจากสูตรกฎของโอห์มเลยค่ะ ก็คือ C printf ก่อนนะคะ เพื่อแสดง E ค่ะ เท่ากับนะคะ สูตรกฎของโอห์มว่า E นะคะ เท่ากับ I คูณ R นะคะ I คูณ R นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ เซมิโคลอนค่ะ วงเล็บฟันหนูเล็บปิด เซมิโคลอนนะคะ ต่อมานะคะเหมือนเดิมค่ะ กฎของ I นะคะ กระแสค่ะ กฎของกระแสมีอยู่ว่า I เท่ากับ E ส่วน R หรือ E หาร R นั่นเองค่ะ I นะคะ เท่ากับ E ค่ะ ส่วนด้วย R นะคะ ส่วน ต่อไปนะคะก็คือ R ค่ะ R นะคะ มีสูตรอยู่ว่า R เท่ากับ E ส่วน I นะคะ ก็คือความต้านทานเท่ากับแรงดันนะคะ ส่วนด้วยกระแสค่ะ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นจบค่ะ แล้วเราก็จะมาขีดเส้นใต้นะคะ เพื่อให้มันชัดนะคะ เราขอเป็น text color เป็นสีแดงนะคะ เพื่อขีดเส้นแบ่งได้อย่างชัดเจนนะคะ ระหว่างเมนูนะคะ แล้วก็ต่อไปเราก็จะเขียนสูตรแล้วก็คำนวณนั่นเองค่ะ สีนะคะเขาใช้เป็นสีรหัสสี่นะคะ ก็คือสีแดงนะคะ ตรงนี้เป็น C print f ฟันหนูค่ะ วงเล็บปิด แล้วก็ semicolon นะคะ เราก็จะทำการเซฟค่ะ shielding ก่อนนะคะ ตรงนี้ขอเป็น ที พี sharp สิบห้า ค่ะ ก็คือดิฉันตั้งไว้แล้วนะคะ แล้วก็ save as ค่ะ ตรงนี้นะคะ ขอให้เป็น ohm ohm หนึ่งนะคะ dot cpp ค่ะ ค่ะ เมื่อเราเซฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะทำการ compiler นะคะ แล้วก็ linker ดูค่ะว่าเกิดการ error หรือเปล่านะคะ หลังจากที่เรา save source code หรือ .cpp แล้วนะคะ ค่ะ compiler นะคะ alternate บวก เอฟ เก้า ค่ะ แล้วก็ linker control บวก เอฟ เก้า นะคะ ค่ะ เมื่อไม่เกิดการ error นะคะ ก็จะเป็นดังนี้ค่ะ ก็จะเป็น Ohm law แล้วก็เมนู Ohm นะคะ E นะคะ เท่ากับ voltage นะคะ มีหน่วยเป็นโวลต์นะคะ ก็คือแรงดันค่ะ I นะคะ ก็คือ electrical นะคะ มีหน่วยเป็นแอมแปร์ค่ะ ก็คือกระแสนะคะ R นะคะ ก็คือ resistor นะคะ มีหน่วยเป็นโอห์มค่ะ ก็คือความต้านทานนะคะ E นะคะ มีสูตรอยู่ว่า E เท่ากับ I คูณ R ค่ะ I นะคะ เท่ากับ E ส่วน R ค่ะ แล้วก็ R นะคะ เท่ากับ E ส่วน I ค่ะ ค่ะ เมื่อได้ดังนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปเริ่มเขียนสูตรกันเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราแสดงเมนูเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาให้เพื่อนๆนะคะ ป้อนค่านะคะ ว่าต้องการเมนูอะไรอย่างแรกค่ะ ถามก่อนนะคะ ถามเพื่อนๆก่อนนะคะ ว่าเพื่อนๆต้องการเมนูอะไร เราใช้คำว่า please select เมนูนะคะ คุณต้องการเมนูอะไรนะคะ please select เมนูเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ฟันหนูเล็บปิด semicolon ค่ะ แล้วเมื่อเราจะป้อนค่านะคะ เข้าไปนะคะ เราต้องใช้คำสั่ง scanf ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นฟันหนูแล้วก็เปอร์เซ็นต์ s นะคะ เพราะว่าตรงนี้มาจากเมนูนะคะ ตัวแปร char นะคะ ตัวแปร char มีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ s ค่ะ แล้วก็ ampersand นะคะ dash แล้วก็ ampersand มันห้ามลืมเลยค่ะ แล้วตรงนี้ก็เขียนเมนูนะคะ วงเล็บปิด semicolon ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะแสดงเมนูได้แล้ว แล้วก็ถามเมนูได้แล้ว แล้วก็รับค่าเมนูได้แล้วค่ะตอนนี้ ต่อมาเราจะใช้คำสั่ง switch นะคะ ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆป้อนเมนูนะคะ มันก็จะวิ่งมาที่คำสั่ง switch นั่นเองค่ะ สวิตช์แล้วก็ใส่ตรงนี้ว่าเมนูนะคะ ค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็ใส่เป็นปีกกาเปิดค่ะ แล้วก็ปีกกาปิดนะคะ ค่ะ สวิตช์นะคะ คู่กับคำสั่ง เคสนั่นเองค่ะ สวิตช์คู่กับเคสนะคะ เราก็จะใช้ป้อนอักขระนะคะ ก็จะใช้เป็นฟันหนูเดียวนะคะ e อย่างนี้ค่ะ แล้วก็เคสใช้โคลอนนะคะ แล้วเราก็จะกันไว้นะคะ เผื่อบางคนป้อน e เล็ก e ใหญ่ เราก็จะใส่ e เล็ก แล้วก็ e ใหญ่ไปด้วยค่ะ ฟันหนูเดียวนะคะ แล้วก็โคลอนค่ะ ค่ะ เมื่อเราใส่เคสเรียบร้อยนะคะ สุดท้ายนะคะ เมื่อจบทุกอย่างนะคะ จากเคสแล้วนะคะ เราจะให้ใส่เบรกไว้ค่ะ เพื่อให้เป็นจบคำสั่งเคสนี้นะคะ ถ้าไม่ใส่นะคะ เพื่อมันจะวนอยู่อย่างนั้นละค่ะ มันจะไม่จบสักทีนะคะ เบรกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่เลยค่ะว่าอย่างแรกนะคะ เราต้องยืนยันเมนูก่อนค่ะ เราใช้คำว่า you select menu เท่ากับ e นะคะ เมนู you select menu เท่ากับ e ค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆป้อนค่า e มาเรียบร้อยแล้ว ฟันหนูเล็บปิดค่ะ semicolon ค่ะ ต่อมานะคะเราก็ใช้คำสั่ง printf นะคะ ถามเขาค่ะว่า i คุณเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าการที่เราจะหา e นะคะ เราต้องทราบค่า i แล้วก็ต้องทราบค่า r นะคะ ก็ให้เขาป้อนค่ะ ก็จะเป็น please please input ค่ะ input i เท่ากับ ค่ะ ตรงนี้ก็จะใช้คำสั่ง scan f นะคะ เพื่อนๆ เหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ว่าตรงนี้เราใช้เป็น percent f นะคะ เพราะตัวแปร i เราใช้ตัวแปร float นะคะ ก็คือจำนวนตัวเลขทศนิยมค่ะ dash แล้วก็ ampersand เหมือนเดิมค่ะ แล้วตรงนี้ก็ใส่เป็น i นะคะ เพราะเป็นตัวแปร i วงเล็บปิด semicolon ค่ะ ค่ะ เพื่อนๆ สามารถก๊อปตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าสิ่งต่อไปที่เราจะถามนะคะ ก็คือ ตัวแปร r นั่นเองค่ะ ก๊อปแบบนี้นะคะ ก๊อปมันแล้วก็ copy ค่ะ แล้วก็ paste วาง แล้วเราก็เปลี่ยนนะคะ เป็น input r ค่ะ ตรงนี้นะคะ เปอร์เซ็นต์ f ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็น เปอร์เซ็นต์ d นะคะ เพราะว่า r เราใช้เป็นตัวแปร int นะคะ หรือตัวเลขป้อนตัวเลขจำนวนเต็มนะคะ ตัวแปรตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น r ค่ะ ค่ะ เมื่อเรารับค่าตัวแปรได้ทั้งสองตัวแปรแล้วนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะเขียนสูตรค่ะ ก็คือ answer answer นะคะ เท่ากับ i คูณ r ค่ะ สูตรของ e นะคะ แล้วก็ semicolon ค่ะ เมื่อเราเขียนสูตรเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาแสดงค่าสูตรค่ะ ก็คือใช้คำสั่ง printf นะคะ e เท่ากับ i คูณ r ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ฟันหนูวงเล็บปิดนะคะ คือแสดงสูตรเฉยๆค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะแสดงผลคำตอบนะคะ ก็ใช้คำสั่ง printf ค่ะ ฟันหนู backslash n นะคะ ตรงนี้ก็ใช้ answer ค่ะ answer ของ e คำตอบของ e นะคะ เท่ากับ เปอร์เซ็นต์ f ค่ะ เปอร์เซ็นต์ f แต่ว่าเราขอเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์จุดสอง f นะคะ เพราะต้องการให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งค่ะ คูณเปอร์เซ็นต์ d นะคะ แล้วก็เท่ากับ ตรงนี้นะคะก็เป็นเปอร์เซ็นต์ s เหมือนเดิมค่ะ เพราะคำตอบเราเป็น answer นะคะ จุดสอง f ค่ะ แล้วก็ฟันหนูนะคะ ค่ะ ขอขยายความนะคะ อธิบายเพื่อนๆค่ะ ก็คือเปอร์เซ็นต์จุดสอง f ตัวนี้นะคะ เป็น i ก็คือ i ค่ะ ส่วนเปอร์เซ็นต์ d ตัวนี้นะคะ ก็คือค่าที่เราป้อนของ r ค่ะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์จุดสอง f ตัวนี้นะคะ ก็คือ answer ค่ะ คำตอบของมันนะคะ เราก็จะมาเขียนข้างหลังค่ะ ก็คือตัวแรกนะคะ เปอร์เซ็นต์คือ i แล้วก็ dash r แล้วก็ dash answer นะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็วงเล็บปิด semicolon ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะจบเคสแรกแล้วนะคะ เราก็จะได้เคสแรกแล้วค่ะ เคสแรกเราจะได้เท่านี้นะคะ ก็คือเป็นเคสของ E นั่นเองค่ะ เป็นเคสที่หาแรงดันนะคะของกฎเคอร์ชอฟค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการ compiler alternate เอฟ เก้า แล้วก็ linker control เอฟ เก้า ดูนะคะ ว่าเกิดการ error ไหมนะคะเพื่อนๆ ค่ะ นี่คือไม่ error นะคะ มันก็จะแสดงเหมือนเมนูขึ้นมาค่ะ กฎของโอห์ม เมนู แล้วมันก็จะถามว่า please select menu นะคะ ตอนนี้เราสามารถป้อนค่าได้แล้วนะคะ เราก็จะลองป้อนค่า e นะคะ enter นะคะ E นะคะ enter ค่ะ มันก็จะบอกว่า you select menu E นะคะ คุณต้องการหาค่าแรงดันค่า E นะคะ Please input I นะคะ กรุณาป้อนค่า I นะคะ ดิฉันขอป้อน I เท่ากับ สิบ นะคะ มันก็จะถามว่า please input R นะคะ ขอป้อนค่า R เท่ากับ ห้า นะคะ มันก็จะตอบมาว่า E เท่ากับ I คูณ R นะคะ สูตรของมันนะคะ Answer E เท่ากับ สิบคูณห้า เท่ากับ ห้าสิบ โวลต์นะคะ เพราะว่าเราหา E นะคะ ก็คือแรงดันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะได้สูตรแรกของกฎของโอห์มแล้วค่ะ ก็คือกฎแรงดันนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะ copy นะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็ไปเปลี่ยนเป็นกฎของ I นะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นกฎของ R ค่ะ ค่ะ เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเริ่มเปลี่ยนเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เคส E ใหญ่นะคะ ก็เปลี่ยนเป็นเคส I ใหญ่ค่ะ เคส E เล็กก็เปลี่ยนเป็นเคส I เล็กค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็น please select menu I นะคะ ตรงนี้นะคะ การหา I นะคะ สูตรมีว่า E ส่วน R นะคะ เราก็ต้องป้อนค่า E ก่อนค่ะ please select input E นะคะ ค่า E นะคะ เป็นเปอร์เซ็นต์ D ค่ะ เพราะว่าเราป้อนในตัวแปร int นะคะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นตัวแปร d นะคะ ตรงนี้นะคะ please input R นะคะ ก็เปลี่ยนเป็น ก็ก็ใช้ R ค่ะ <laughs> ขออนุญาต เพราะว่า E ส่วน R นะคะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนค่ะ แล้วเราก็จะมาเปลี่ยนที่สูตรนะคะ จาก I คูณ R สูตรก็จะมีอยู่ว่า E ส่วน R นะคะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะคะ เป็น I เท่ากับ E ส่วน R ค่ะ ตรงคำตอบก็จะเปลี่ยนนะคะ เป็น answer I เท่ากับ ตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ d ค่ะ เพราะ e เป็นเปอร์เซ็นต์ d นะคะ แต่คำตอบทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะ เราก็มาเปลี่ยนตัวแปรตัวแรกนะคะ เป็นตัว e ค่ะ แล้วเราก็ลองทำการ compile ใหม่อีกครั้งนะคะ เกิดการ error หนึ่งจุดนะคะ อ๋อ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เราต้องใส่เป็นตัว e นะคะ e ใหญ่นะคะ เป็นชื่อตัวแปรค่ะ เพื่อให้ค่ามันรับทราบว่าเปอร์เซ็นต์ d ตัวนี้มาจาก e ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ เราสามารถป้อนค่าได้แล้ว เราจะลองป้อนค่า i ดูนะคะ มันก็จะถาม e เราค่ะ สมมติว่า e เราเท่ากับ สามสิบ นะคะ r เราเท่ากับ สาม เท่ากับ e ส่วน r สามสิบ ส่วน สาม เท่ากับ สิบ นะคะ แต่ว่าตรงนี้ยังมีผิดพลาดอยู่ เพราะว่ามันยังไม่เปลี่ยนสูตรเป็นหารนะคะ มันต้องเป็นหารค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นหารนะคะ ตอนนี้ก็จะถูกแล้วค่ะ แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะเราก็สก๊อปตรงนี้ค่ะ แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นของค่า R นะคะ ค่าความต้านทานค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเคส R ใหญ่ค่ะ แล้วก็เคส R เล็ก U select menu R Please input E เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าสูตรของ R มีอยู่ว่า E ส่วนด้วย I นะคะ เท่ากับ R ค่ะ แต่ตรงนี้ต้องเปลี่ยนนะคะ เป็น input I ค่ะ ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนค่ะ เป็น percent f ค่ะ เพราะค่า I ของเราเป็น float นะคะ แล้วก็ I ตรงนี้ค่ะ สูตร E ส่วน I นะคะ แสดงผลก็เปลี่ยนตรงนี้นะคะ เป็น R ค่ะ R เท่ากับ E ส่วน I ค่ะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนตรงนี้นะคะ เป็นตัว R ค่ะ คำตอบ answer R เท่ากับ เปอร์เซ็นต์ D หารด้วย ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นจุดสองเปอร์เซ็นต์ F เป็นของตัว I นั่นเองค่ะ แล้วก็คำตอบ answer ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นตัว I นะคะ แล้วเราก็ลอง compile ดูอีกครั้งค่ะ Error อ๋อ ตรงนี้มันเป็นตัวซ้ำนะคะ เพื่อนๆต้องเป็นตัว R เล็กนะคะ ค่ะ ตอนนี้มันก็จะเหมือนเดิมค่ะ กรุณา select เมนู กรุณาป้อนเมนูนะคะ ตอนนี้เราลองเป็น R ใหญ่ดูค่ะ ให้ป้อน E อยู่นะคะ E เราเท่ากับ เก้าสิบ ค่ะ I เราเท่ากับ เก้า นะคะ มันก็เท่ากับ สิบ นะคะ เอ่อ เพื่อนๆคะ ดิฉันขอแก้ตรงนี้นะคะ จากหน่วยนะคะ ตรงนี้เป็นของ R นะคะ หน่วยก็จะเป็นโอห์มค่ะ โอ เอช เอ็ม นะคะ ปกติมันจะมีสัญลักษณ์โอห์มค่ะ แต่ว่าในแป้นพิมพ์เราไม่มีนะคะ เราก็ใช้โอห์มตัวนี้เลยค่ะ ส่วนกระแสนะคะ เป็นแอมแปร์ค่ะ สัญลักษณ์ก็คือตัว A ใหญ่นะคะ ค่ะ ค่ะ เมื่อเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจะจบนะคะ เราต้องใส่ตรงนี้นะคะ เป็น default นะคะ ก็คือกรณี error ค่ะ ก็กรณีที่เพื่อนๆนะคะ ไม่ได้ป้อนค่า e ไม่ได้ป้อนค่า i หรือไม่ได้ป้อนค่า r นะคะ ก็ให้มันรันมาตรงนี้ค่ะ ก็จะกลายเป็น error นะคะ ให้แสดงคำว่า please อ่า printf นะคะ ตรงนี้แล้วก็ error ค่ะเพื่อนๆ เซมิโคลอนแบบนี้นะคะ ก็คือจบเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็จะมาลองทำการ compile แล้วก็ linker นะคะ ค่ะ เอาละค่ะ เราก็จะเซฟก่อนนะคะ เผื่อว่าของเรามันเกิดการ error หรือเป็นอะไรนะคะ มันจะหายค่ะเพื่อนๆ เมื่อเซฟเสร็จแล้วก็ Alternate เอฟ เก้า Compiler Control เอฟ เก้า Linker นะคะ ค่ะ มันก็จะเป็นดังนี้นะคะ กฎของโอห์ม Ohm's law นะคะ เมนูเท่ากับ E I R นะคะ เราก็จะมาเริ่มทีละตัวเลยค่ะ สมมุติว่าเป็น E ใหญ่นะคะ มันก็จะให้ป้อนค่า I นะคะ ก็คือ P input I นะคะ สมมุติว่า I เราเท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะคะ ป้อนค่า R นะคะ R เราเท่ากับ สิบ โอห์มค่ะ เหมือนจะว่า E เท่ากับ I คูณ R นะคะ คำตอบของ E นะคะ ก็คือ ศูนย์จุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ ห้า โวลต์นะคะ ก็คือแรงดันเท่ากับ ห้า โวลต์ค่ะ ข้อนี้ ต่อมานะคะ เราก็จะลองตัว E เล็กค่ะ R มันก็จะเหมือนเดิมค่ะ ให้ป้อนค่า I นะคะ ค่า I เราเท่ากับ สอง ค่ะ R เราเท่ากับ ห้า นะคะ I คูณ R ก็เท่ากับ สอง คูณ ห้า เท่ากับ สิบ โวลต์ค่ะ ก็จะถูกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะลองหาค่า I ค่ะ I ใหญ่ก่อนนะคะ ป้อนค่า E ค่ะ E ส่วน R สิบ R เท่ากับ สอง ค่ะ มันก็จะเท่ากับเท่ากับ ห้า แอมป์นะคะ ก็คือ สิบ ส่วน สอง ค่ะ เท่ากับ ห้า แอมป์นะคะ ต่อมาค่ะ ลอง E เล็กนะคะ เพื่อนๆ เราจะลองทุกตัวเลยค่ะ ถ้า E เล็กนะคะ มันก็จะเหมือนเดิมเลยค่ะ เอา E เท่ากับ ห้าสิบ ค่ะ R เราเท่ากับ สิบ นะคะ มันก็เท่ากับ ห้าสิบ ส่วน สิบ นะคะ คำตอบเท่ากับ ห้า แอมป์ค่ะ ต่อมาเราก็จะหาค่า R ดูนะคะ ความต้านทานดูนะคะ R ใหญ่ก่อนค่ะ R ขออนุญาตนะคะ ค่า R ใหญ่ค่ะ ค่ะ เหมือนเดิมแล้วนะคะ P input E ค่ะ เราป้อนค่า E ก่อนนะคะ ก็เท่ากับ หนึ่งร้อย แล้วกันค่ะ input I นะคะ I เราเท่ากับ ห้าสิบ แล้วกันค่ะ สมมุตินะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็น E ส่วน I ก็เท่ากับ หนึ่งร้อย ส่วน ห้าสิบ นะคะ ก็เท่ากับ สอง โอห์มนั่นเองค่ะ ค่า R นะคะ ค่าความต้านทาน ลองเป็น R เล็กดูค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราป้อนสัก สองร้อย ค่ะ ค่า I เราสัก ยี่สิบ นะคะ ก็จะเป็น สองร้อย ส่วน ยี่สิบ นะคะ ก็จะเท่ากับ สิบ โอห์มค่ะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วในกรณีที่เราไม่ได้ป้อนค่า E I หรือ R นะคะ สมมุติว่าเราป้อนเป็นตัว P ค่ะ ก็คือ error นะคะเพื่อนๆ ก็คือถ้าป้อนนอกเหนือจาก E I R นะคะ ก็จะเป็น error เลยค่ะ ลองเป็นตัว U นะคะ error นะคะเพื่อนๆ ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอโปรแกรมกฎของโอห์มผ่านการเขียนโปรแกรม C++ หรือโปรแกรมภาษา C นะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ลองไปดูนะคะ แล้วก็ลองไปเขียนตามดิฉันดูได้นะคะ ว่าการหา I เขียนยังไง การหา R เขียนยังไง การหา E เขียนยังไง หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ